พอแล้วไหม
ก็ฟาร์มให้มันหมดครบไปเลยไหนๆก็มาแล้ว
โอเคครับ
จะว่าไปมันก็ปวดข้อมือเหมือนกันนะ เดินเร็วก็รู้สึกปวดเข่าเหมือนกันแฮะ เออแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ใครบ่นอะไรอ่ะ
เออฮะ
เสร็จแล้ว
ฟ้าผมได้ยินคนบ่น
แล้วทำไมพี่ต่อจอดชิดขนาดนั้นนะ
มันเป็นที่เก็บเรือไงตรงนั้นนะ
อ๋อนึกว่ากลัวหนูเปียก
ไม่อยากให้โดนน้ำไงเดี๋ยวไม่สบาย
แล้วหนูจะอาบน้ำยังไง
อาบน้ำว่าอาบได้
อ๋อ โอเค
ไม่อยากให้เปียกทั้งชุดไง
ไปไหนต่อดีจ้า
พี่จะพาหนูไปไหนนะเมื่อกี้
ว่างปะล่ะ
ก็ได้ได้ครับ
ว่างถึงกี่โมง
ป้าไปด้วยกันไหมครับ
ไปได้ค่ะแต่หรือจะไปกันสองคนไหม
จะ
พี่จะพาหนูไปทำอะไรนะ
พาไปเกี่ยวข้าว
<laughs> ป้าไปด้วยไหมครับมินไนท์จะไปเกี่ยวข้าว
อืม ไปด้วยได้ค่ะ
ใช่ให้ป้าไปด้วย
อุ๊ยแฟชั่นน่ารักจังเลยอ่ะแฟชั่นคู่หรือเปล่าคะเนี่ย
เอ่ม
นั่นแหละค่ะลูกอืม
ครับ
ก็ไหนบอกว่าวันนี้ยังไม่ว่าง
ก็พี่บอกว่าพี่จะพาไป
ไม่ต้องไปต้องไปดูแก๊งต้องไปอะไรปะ
ก็ ก็ไปแต่ว่าวันนี้มันไม่รู้อะก็ไปก่อนไง
ต้องไปหาแก๊งตอนไหนอะสามทุ่ม
ค่อยว่ากันอีกทีถ้าหนูไม่ว่างเดี๋ยวหนูบอก
หรือว่า โอเคครับ
ครับแต่หนูจะใช้จมูกเกี่ยวข้าวป่ะมือไม่สากแน่
อืม จมูกไม่ได้ลูกสักศอกได้ไหมน่าจะได้แหละ
เราก็ลองใช้จมูกไม่สอกก็เกี่ยวข้าวดูก็ได้ครับ
รู้ไหมใช้อะไรถึงจะมือไม่สัก
อ๋อแต่ว่าวันนี้เขาซ้อมปะ
ใช้อะไรจ๊ะ
ใช้อะไร
ใช้คนอื่นครับ
อู้ เป็นไอเดียที่สุดยอด
ฉลาดจัด
<laughs>
เข็มขัดสั้นไปเลยคาดไม่ถึง
เราต้องเก็บหมูก่อน
อ๋อจะไปรอบเมืองเลยใช่ไหมหรือว่าจะทำข้าวเหรอ
ทำข้าวจานหนึ่ง
ทำข้าวจานหนึ่ง
ใช่
ทำข้าว
กิมจะทำ quest เหรอ
จานหนึ่ง
ทำ ทำให้รู้ว่าได้ทำ
อ๋อ
นี่นี่นี่ใครบอกว่าหนูฟาร์มไม่เป็นหนูก็ฟาร์มได้ปกติเนี่ยพี่ดู
จริง
นี่ดู skill การเดินของหนูซะก่อนธรรมดาซะที่ไหนล่ะหมูอ่ะชิวๆอยู่แล้วดู พี่กิมเขาหมิ่นหนูป้าเขาบอกว่าหนูไม่ทำงาน ดู
ไม่ได้หมิ่น
ดู skill การเดินของหนูซะก่อนมันธรรมดาที่ไหนแล้วหนูเดินเร็วที่สุดในคนในนี้แล้วเนี่ย
จริง นี่คือ The Flash
พอแล้วไหม
ก็ฟาร์มให้มันหมดครบไปเลยไหนๆก็มาแล้ว
โอเคครับ
จะว่าไปมันก็ปวดข้อมือเหมือนกันนะ เดินเร็วก็รู้สึกปวดเข่าเหมือนกันแฮะ เออแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ใครบ่นอะไรอ่ะ
เออฮะ
เสร็จแล้ว
ฟ้าผมได้ยินคนบ่น
อืมไม่มีใครบ่นนะหูหูแว่วไปหรือเปล่า
ใคร
แค่มาเก็บหมูนิดเดียวเองมี
ใครบ่น
เออ
คนบ่นอ่ะ
หูแว่วหรือเปล่าล่ะเออ
ใครเขาบ่น
เออไม่มี
อ๋อได้ได้ยินไว้แว่วเฉย
ไม่เห็นมีค่ะหนูไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
เออแว่วแววเสียง เสียงเสียง
ๆอาจจะเป็นเสียงจากหมู
เออหมูบ่นเออ
วิญญาณหมู
<laughs>
<laughs> โอ้ย
ว้าย หนูนั่งหน้าเลยค่ะลูก
<laughs> ก็เจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็น่าจะเจ็บอยู่
ป้า
เออ
อ้าว <laughs> เล่นมุกแหละอยากให้ตลกแหละดูออก
อืมเอาไปเลยหนึ่งช็อต
ป้าต้องไปต้องไปที่ไหนต่อ
<laughs>
ไป ข้าวค่ะไปข้าวแล้วก็ไปส้มแล้วก็ไปแตงโมแล้วก็ไปโพรวมแล้วก็ไปคราฟด้วยแหละ
ทำงานมันแป๊บเดียวเองค่ะมันจะทำไม่ได้รถน้องอ่ะมีตั้งหลายคนหนูก็เอารถมาใส่แล้วก็ไปทำข้าวก็ได้นี่แป๊บเดียวเองใช่ไหมคะป๊า
อืม จริงค่ะลูกพูดถูกไปอีกถูก
เรามาทีเดียวเราก็ได้เต็มคันหลายรถหลายคันอย่างเงี้ยดีออก
ใช่ดีจะตาย
แต่ให้คนอื่นทำง่ายกว่า
ก็ง่ายจริง
ก็อย่างที่พี่บอกไงเมื่อกี้เลยใช่ไหมล่ะ
แล้วตอนแรกไหนบอกว่าทำเอง
ก็ทำเอง
อืมทำเองตลอด
ใช่เห็นไหมป๊ายังยืนยันเลย
จริง
ป้าทำเอง
อืมไม่ ลูกทำ
<laughs>
แบบบางทีอาจจะแบบไอสิ่งที่เรียกว่ากาชาน่ะ
อ๋อ
เออไอสิ่งนั้นแหละ
ทำเองกับมือ
เออ ทำข้าวอีกแบบนึง
ทำเองกับแอป
ถูกสั่งมาไงแบบสั่งไลน์แมนมาเงี้ย
เฮ้ยฟาร์มเองกับมือเลยนะดู skill การเดินซะก่อน
ลูกหนูหนูหยุดก่อนหนูหยุดก่อนหนูหยุดก่อน
ครับ ทำไมครับ
หยุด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  หนูมีเท่าไหร่ในตัว
ข้าวเหรอมีหกครับอืม
เมื่อกี้ปลาฟาร์มมาแล้ว
เรียบร้อย อ๋อโอเคครับป๊า
ไว้เก็บไว้
ทำอะไรกันอ่ะทำไมไม่เก็บ
เก็บแล้วนี่ไงเต็มแหละ
ฮะอะไรนะ
เต็มแหละ
ทำไมมันเต็มไวขนาดนั้นอ่ะ
ก็หนูฟาร์มพี่ไม่เห็นเหรอหนูเดินฟุบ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 อืมเดินเหมือนเดอะแฟตเลยเมื่อกี้ถามป๊าดูสิ
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย ป้า
ขา
เขาทำไมฟาร์มเต็มแล้ว
ก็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 ปกตินะหนูอย่าจับผิดสิ
ไม่ได้จับผิดแต่ว่า
<laughs>
เออ
ทำไมมันเต็มเร็วจัง
เอออืมก็นั่นแหละเออไปฟาร์มต่อไปป่ะป่ะ
ให้หนูเอาให้ก่อนไหมล่ะพี่จะได้ไม่ต้องฟาร์มก็ได้เดี๋ยวหนูฟาร์มให้ดูก็ได้ฟาร์มให้ดูใหม่อีกที
เลขอะไรเลขอะไร
ยี่สิบเอ็ด
ไม่มีอะไรละ
เก่งมากค่ะลูก
ใช่ไหมคะป๊าหนูก็คิดว่าอย่างนั้น ชุดทำสวน <laughs> ถ้าเต็มตัวอย่าอย่ากี้หมดอะต้องกี้แบบหนึ่งอันอย่างเงี้ยถ้าหนึ่งอันไม่ได้นี่คือเต็มแล้วจริงๆนี่ ยังไงล่ะดูซะก่อนความหล่อเท่
ส้มกับแตงโมหนูต้องฟาร์มเองนะป้าไม่ได้ฟาร์มไว้
โอเคครับเดี๋ยวหนูจะฟาร์มแบบปุ๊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 บห้าห้าสิบวิเสร็จเลย เมื่อกี้เขามาเช็คหนูด้วยป๊าเขาหมิ่นหนูอ่ะโถ่เอ้ย
ไปค่ะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วจ้า
อ้าวเสร็จแล้วเหรอไปครับ
มีคนไม่ทำงานนะ
ใคร
ใครไม่ทำ
ใครอ่ะ
ท
ใครไม่ทำ
สะพายกระเป๋าสะพายกระเป๋าหมี
ำ ทำทุกคนทำทุกคน
ใครไม่ทำงานกันนะ
แล้วทำไมเต็มเร็วอ่ะปาเอาให้เหรอ
ไม่
บ้าใครเอาให้ก็ฟาร์มเองเออเคียวก็อยู่ในมือก็เกี่ยวเองคือปึ๊บเมื่อกี้
บ้า
ไม่เห็นเลยไม่เห็นใครเกี่ยวข้าวเลยเห็นแค่
ใช่
เกี่ยว
ปลาเกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวเออเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวเออ
ใช่เกี่ยวเกี่ยวเคี้ยวเคี้ยวหนูก็เต็มไงครับ
เออแป๊บเดียวก็เต็มไปเจอแบบกอที่แบบเกี่ยวทีเดียวแล้วเต็มตัวงี้เปล่า
ไม่มีอ่ะ
มีมันอาจจะมีแหละแบบสุ่ม
มัน drop หนูศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งในล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วแบบได้พอดีไง
อ่ะก็ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์อยู่
เออนั่นแหละหนูว่าอืมอย่ามองลูกปลาอย่างนั้น
เขาไม่ได้อู้งานใช่ไหม
<laughs>
ไม่อู้ทำงานตลอดอะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเก็บส้มเดี๋ยวดูเก็บส้มเดี๋ยวเดินกันให้ควัก
โอเค
พี่ก็รอดูได้เลยโอเคหนูจะฟาร์มแบบช้าๆลงไม่ให้มันแบบว่าดูแบบมันเวอร์เกินโอเคปะ
เออ
อ่ะรอดูรอดูสบายแล้ว รอบนี้บอกแล้วว่าให้มันแบบปกติไง เออเขาจะได้แบบว่าไม่สงสัยไม่มีพิรุธอะไรอย่างงี้ พอไม่มีพิรุธปุ๊บเนี่ย โอเค
กระเป๋าอะไร
ยี่สิบเอ็ด
อะไรนะ
ยี่สิบเอ็ด <laughs> เดินไม่ทัน กิฟไม่ทัน
เหรอ
เต็มแล้ว เนี่ยเสร็จแล้ว
ไม่เหมือนข้าวเลยใช่ปะที่มันมีเปอร์เซ็นต์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อันนี้มันไม่มีอ่ะหนูก็ไม่มี
ก็ก็มันไม่ได้ไงก็ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งไงก็เปอร์เซ็นต์มันน้อยแค่นั้น
ในล้านเปอร์เซ็นต์นะ
เออ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเต็มล้านเลยนะโอ้โหแบบใครมันจะดวงดีได้
เขาจับตาดูหนูแบบสุดพลังมากนะ
ปลาไปตรงไหนอีกนะแตงโมเหรอ
แตงโมค่ะ
ฟ้าลองเพลงแตงโมให้หนูฟังหน่อยได้ไหมครับหนูอยากได้ยินอีกที
แตงโมเหรอลูก
ครับ
แตงโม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 ของหวานราคาถูกถูกใจใครก็จะถามไปใครก็จะถามไปออกถูกใจราคาไม่แพงตกใจราคาไม่แพงประมาณนี้ค่ะลูก
<laughs> เพราะมากเลยครับป๊า
เพราะอะไรถึงร้องเนาะ
เออ
คันนี้กับแท็กพี่ว่าคันคันไหนดีกว่ากันนะ
ถ้าในเมืองน่าจะคันนี้นะแต่มันช้า
อ๋อ
แต่ว่าถ้าจูนมาน่าจะดีนะ
พี่จูนมายัง
จูนยังไงอ่ะ
กล่องจูนยังไม่มาเลยลูก
ยังไม่มาเลย
หนูขาดอย่างเดียวเลยคือใช่
ตัวถัง ไม่มีใครขายอะ
เห็นตายูบอก สี่เอ็ม เลยนี่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่น่ามีคนขาย
อืม เออเขาน่าจะแย่งกันอะเนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้ากาชาหน้ามาก็คืออันนี้ก็ไม่ได้มีแล้วใช่ไหม
มันยังมีอยู่ไหมหรือเปล่าหนูไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าหนูมีของที่จะประกอบรถอะยังมีทุกอย่างเลยขาดตัวถังอย่างเดียว
อืมตอนแรกมีฟูเรียแล้วก็อันนี้มาฟูเรียก็หายไปเลยไง
ค่ะ
กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นนะแบบไม่มีแล้ว
แต่ถ้าประมูลรถหนูไม่รู้ว่าแบบจะสุดมากไหมอะ ต้องรอลุ้นอะแต่ถ้าจะซื้อมาประกอบหนูว่าเก็บตังค์เอาไว้นู่นดีกว่า
ประมูลก่อนลองประมูลก่อนครับ
ประมูลรถใช่ลองประมูลก่อนดีกว่า ถ้าหลังรถประมูลมาราคาอาจตัวถังอาจจะลงลงมาหน่อยก็ได้
เพราะว่าเขาน่าจะแบบขายแพงเพราะเขาไปประมูลแหละ
ใช่ครับหรือไม่ก็เขาอาจจะขายนีออนกันแบบมือสองอะไรเงี้ย
อืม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 สรุปว่าเราประมูลต่ำกว่าเออก็ก็จบนะ แตงโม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 ทอนหวานรับประทานถูกอกถูกใจ
หนูว่าสูงสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านมาแน่ให้อะให้เต็มที่เลยร้อยล้านอะร้อยล้านอะยังไงก็มาแน่ไม่มีประมูล โอ ซี ค่ะมีแต่ประมูล ไอ ซี ครับโอ้เขาจะให้ประมูล โอ ซี ได้ยังไงขนาดซื้อขายเขายังไม่ให้ซื้อขายเลยแบนทิ้งหมดไม่ให้ขายเขาไม่ให้ประมูลหรอกค่ะเมืองนี้เขาเล่นกันแบบเนี้ยก็โอเคนะเต็มแล้ว เสร็จแล้ว
Go โอ้ย
อ้าว
ขอโทษครับขอโทษ
พี่ต่อยปลาหนูทำไม
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้ยโอ้ย รู้สึกช็อก
เส้นมันกระตุกครับขอโทษครับ
กระตุกแรงมากกระตุกแรงเกินไป
โหพี่ต่อยปลาหนูแบบนี้ไม่ได้นะถ้าปลาหนูฟันหลุดขึ้นมาทำไงอ่ะ
อืมฟันยิ่ง
ใช่ไม่ได้ตั้งใจ
เออ
ป้าเจ็บไหมครับป้าเจ็บตรงไหนไหม
ฟันยิ่งคอนคอนอยู่ เจ็บที่ใจ
หนูขอหลับในรถแป๊บนึงนะคะทำไมรู้สึกหมดแรงอย่างเงี้ย
ทูนหัว
นี่แหละคนไม่เคยทำงาน
ทูนหัวของป้าทำไมหนูต้องมาทำงานอะไรแบบนี้
ป้าพี่กีพูดอีกแล้วว่าว่าหนูไม่เคยทำงานอ่ะ
ทำสิ